อะไรคือสิ่งจำเป็นที่เราควรมีถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมากขึ้น นั่นก็คือความรู้ ความรู้อะไรครับ ความรู้เกี่ยวกับตัวเอง รู้เกี่ยวกับจิตใจของตัวเองว่าคิดอะไร ตอนที่โอป้านะครับจะสร้างชีวิตเหมือนกัน โอป้าก็ให้ความสำคัญโดยการที่เข้าไปเรียนสัมมนา NLP สัมมนาพัฒนาตัวเองต่างๆนะครับ มากถึงประมาณ 98% อีก 2% เป็นเพียง skill ครับ ก็คือในเรื่องของ content สร้างตัวตนทั่วๆไป การตัดต่อวิดีโอทั่วๆไป ค้นพบเลยครับว่า จิตใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุด การมีขีดจำกัด หรือการไร้ขีดจำกัดก็มาจากจิตใจของเรา มันมาจากการที่เราตัดสินใจว่าเราจะเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ก็ได้ครับ หรือเราจะเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปไม่ได้ มันก็ได้ครับ ทุกอย่างมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรเรียนรู้และจำเป็นมากที่เราต้องรู้คือการรู้เกี่ยวกับตัวเอง และแน่นอนเราเกิดมาบนกรรมพันธุ์ทั้งสองแบบครับ กรรมพันธุ์แบบแรกก็คือกรรมพันธุ์ที่มาจากสังคม วัฒนธรรม ซึ่งแน่นอนเราเจอสิ่งนี้เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหายากนะหรือบางทีแบบเฮ้ยเราจะดังได้ยังไงเรามาสร้างตัวตนใหม่ในออนไลน์ หรือคนทำเยอะแล้วเราจะไปทำเราก็ไม่ดังหรอกอย่างนี้เป็นต้น เราได้ยินคำนี้มาเยอะแล้วครับ ซึ่งมันเป็นความเชื่อแบบผิดๆและมันเป็นความเชื่อเก่าๆด้วย แต่บางครั้งเราสามารถสร้างกรรมพันธุ์แห่งความสำเร็จได้ครับ นั่นก็คือนิสัย ซึ่งแน่นอนครับ บางครั้งเราเจอในสิ่งที่เรียกว่ากรรมพันธุ์เดิม แต่เราจะสร้างกรรมพันธุ์ใหม่ได้อย่างไร ฝึกให้มากที่สุดครับ ฝึกในสิ่งที่คุณอยากเป็น ขีดจำกัดหรือความไร้ขีดจำกัดของคุณจะมาจากไหนครับ มาจากสิ่งที่คุณอยากจะไปเป็น มาจากคนที่คุณอยากจะไปเป็น คุณอยากเป็นคนแบบไหนล่ะในชีวิตนี้ อยากเป็นคนที่เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นแบบ 10 ล้าน100 ล้าน หรือคุณอยากประสบความสำเร็จนะ มากๆมีอิสรภาพทางเวลา คุณจะมีชีวิตแบบไหนครับ คุณจะอยู่กับใครครับ คุณจะขับรถแบบไหน คุณจะมีวิถีแบบไหน นึกภาพออกไหมครับ แน่นอนคนที่คุณอยากเป็นจะเป็นคนบอกความจำกัด หรือไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเอง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ และสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่การเรียนรู้กับตัวเองนะครับมากขึ้น ผ่านจิตใจและร่างกายเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกัน เรามีสัมมนาแหกหัวเรือ7นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นสัมมนา NLP ทั้งเดือนเลยครับ ทุกเสาร์อาทิตย์เราจะเจอกัน และเราจะให้โปรแกรมกับคุณนะครับว่าเราจะสามารถสร้างกรรมพันธุ์ความร่ำรวยได้อย่างไร ด้วยตัวคุณครับโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ